สวัสดีครับเช้านี้ เราจะไปดำน้ำกันเดี๋ยวผมจะมา รีวิวแพ็กเกจ ดำน้ำเกาะช้าง กับ โรซ่ามารีน ไดฟ์โฮมสเตย์นะครับเออด้านหลังผมเป็นโฮมสเตย์ เรารีวิวไปแล้วว่าที่พักโฮมสเตย์นี้เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวที่เป็นแพ็กเกจเลยว่า ในแพ็กเกจการดำน้ำของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเราเริ่มจากเมื่อคืนเรามาเข้าพักก่อนนะครับมาถึงก็จะมีอาหารเย็นกินกันไปแล้ว นะครับแล้วก็กินอาหารเย็นเสร็จเราก็พักหนึ่งคืนตื่นเช้ามาเดี๋ยวเรากินอาหารเช้าแล้วก็ออกไปดำน้ำเดี๋ยวเราจะไปดูเรือกันดูหลายอย่างเลยที่ครบวงจรเลยว่าไอ้สามวันสองคืนเนี่ยรวมแพ็กเกจกับโรซ่ามารีนไดฟ์โฮมสเตย์ที่เกาะช้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูครับ ตื่นเช้ามานะครับเดี๋ยวเราก็จะกินอาหารเช้าเป็นข้าวต้ม ก็ บรรยากาศอย่างที่บอกครับเหมือนบ้านนะครับเหมือนเราอยู่บ้าน นี่ก็เดินมาหน้าชานนี้ ดูวิวทะเล ระหว่างรอข้าวต้มหรือทำธุระปะปัง รอเพื่อนฝูงเราก็มา เดินชมวิวตอนเช้าก่อนนะฮะ มาที่สะพานหน้าบ้านเนี่ย ดูป่าโกงกาง รับลม ดูพระอาทิตย์ฝั่งนี้จะ เป็นฝั่งเขาเรียกซันไลท์อ่าเป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้น นะครับเช้าเช้าใครตื่นเช้าก็มา หาถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นได้ พอเสร็จจากตอนเช้าเรียบร้อยเราก็จะเดินทางไป ท่าเรือไปขึ้นเรือกัน ก็ไม่ไกลนะครับ ท่าเรือ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เดี๋ยวมองจากตรงนี้ก็เห็น ให้ดูวิวตอนเช้านี้ไปก่อน ว่าที่โรซ่ามารีนไดฟ์โฮมสเตย์เกาะช้างบรรยากาศเป็นยังไง นะครับเนี่ยเราจะนอนอยู่ปากกงกลางนี้แหละ นะครับ ตื่นเช้ามาเราก็จะ มาดูวิวก่อนออกไปดำน้ำนี่ก็คือตัวโฮมสเตย์ก็คืออยู่ด้านหลังนี้ นะครับ โอ้ย้อนแสงไปไกลๆนะฮะจะเห็นประภาคารนั่นก็คือท่าเรือครับ อ่านี่อาหารเช้าครับ
กุ้งครับกุ้งฮะว้า
ง่ายๆนะก็เป็นข้าวต้มจุ้งข้าวต้มจุ้ง นะครับ
กุ้งทะเลครับ
อ่า
กุ้งแชบ๊วยทะเลไม่ให้กุ้งเลี้ยง
เราจะกินกันก่อนที่เราจะออกไป ดำกิจกรรมกัน เรือนะครับก็จะมี ที่วางแท้งอยู่ด้านข้าง นะครับ สองฝั่ง อ่านี่ครับ เก้าอี้นี่ผมดีไซน์มาให้เป็นแบบ นั่งหันหน้านะจะได้ ไม่ต้องเอียงเมื่อยๆนะครับ ส่วนนี้จะเป็นที่วาง อของ เป็นอาหารน้ำดื่มนะ เดี๋ยวข้าวเขาจะเสิร์ฟอยู่ตรงนี้เลย น้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำแข็งอยู่นี่เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องกัปตัน นี่นะครับนี่กัปตันวันนะครับนี่ ใครอยากมารู้เรื่องการขับเรือนี่มาขอขับได้ นะครับ ก็จะเดินได้โดยรอบนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ เล็กๆอยู่ด้านหลังนะครับ เรือลำเล็กครับ ห้องน้ำก็เล็กนิดเดียว เดินอ้อมมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น บันได ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านล่างให้เสร็จก่อน มีเนี่ย ที่อาบน้ำ ฝักบัวสองอันเลย บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลานโล่ง มีเตียงผ้าใบมีโต๊ะนั่ง มีกันแดดอย่างดีนะฮะ หลับสบาย มา KOH CHANG นี่ได้ไซส์เรือช้างเนี่ยค่อนข้างไกลประมาณเกือบสองชั่วโมงฮะแล้วก็ขึ้นมานอนได้เลย ครับ นี่คือวิวบ้านสลักเพชร สวยงามครับ อาหารกลางวันก็จะเป็นง่ายๆนะ ไข่เจียวผัดกุ้ง ปลาทอดโอ้นี่ทีเด็ดเลย กินทุกวัน นะครับผลไม้ ก็ง่ายๆนะครับผม อ่าแต่ก็ยอมรับนะครับ ว่า <laughs> ลำบากนิดนึง ตอนกินเราไม่มีโต๊ะนะครับ มันก็เลยแบบต้องถือกินแบบนี้นะครับ อ่าก็ ถ้าใครคิดว่ามันอึดอัดนะครับ ก็ต้อง ทำใจไว้นิดนึงครับ จอดรถไว้ที่โฮมสเตย์ แล้วเราก็มีรถรับส่งเนี่ยนะฮะ สะดวกดี นี่ก็เป็นรีวิวเรือ นะครับของ โรซ่ามารีน ไดฟ์โฮมสเตย์ นะครับ เป็น แพ็กเกจดำน้ำพร้อมที่พัก ในรูปแบบของโฮมสเตย์เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ต้องการเสียงสีเสียงนะ เรียบง่ายอะไรเงี้ยชอบธรรมชาติให้มานะครับ เราจะอยู่บ้านสลักเพชรขึ้นเฟอร์รี่และเลี้ยวซ้าย เราจะไปหาธรรมชาติ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปหาแสงสีเสียงอันนี้แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ตามคอนเซปต์ครับเราก็เน้นเป็นแนวของ budget diving นะครับ ที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรแพงมาก ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่สนใจมาดำน้ำที่ KOH CHANG ในรูปแบบ ง่ายๆแบบโฮมสเตย์ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองสอบถามครูดำน้ำของท่าน ร้านดำน้ำที่ท่านรู้จัก นะครับ หรือถ้าไม่ติดต่อใครไม่ได้ก็ติดต่อมาที่โรซ่ามารีนเลยครูกบภูเขาไฟ เดี๋ยวจะ จัดการให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์แบ่งไปให้เพื่อนด้วยชวนเพื่อนมามากันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ